โอทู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 ยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริงด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมวิชิตแดงรอดนะครับในรายการรวยทั่วไทยนะครับรวย 24 ชั่วโมงกับ O2 ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดพังงานะครับอำเภอทับปุดนะครับตรงนี้บ้านโคกเจริญนะครับผมอยู่กับผู้นำที่ทำธุรกิจกับบริษัท O2 นะครับแล้วก็เป็นเกษตรกรด้วยนะฮะซึ่งประทับใจในผลิตภัณฑ์แล้วก็แนะนำให้กับสมาชิก O2 ที่อำเภอทับปุดหลายๆพื้นที่นะครับ นั่นก็คือคุณสุไหลหมานยมโดยนะครับท่านนี้นะฮะ แล้วก็อีกท่านนึงนะครับก็คือเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ O2 ของเรากับสวนปาล์มนะครับโดยใช้วิธีในการใช้นั่นก็แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านนั่นก็คือท่าน
ประชา
ประชานะครับ
เงาะผล
เงาะผลนะครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ประชาก่อนนะครับพี่ประชาครับรู้จักกับ O2 ได้ยังไงครับ
ก็คุณเห็นในทีวีครับ
ดูทีวี
ครั้งแรกดูทีวี
ครับ
ไปก็ไปมันจะซื้อได้ที่ไหนทำอย่างไร แล้วก็พอทีหลังก็ เขาบอกว่าที่โคกเจริญคุณโทเลมานยมโดยนี่แหละเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่
ครับ รู้จักกันมาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยรู้จักเหมือนกัน
ก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะ
อยู่ใกล้ก็ไม่รู้จักแต่ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนหรืออะไรรู้
ครับ
ไปหาเขาที่บ้าน
ไปถึงบ้านเลย
ไปถึงบ้าน
ตกใจไหมฮะไปถึงบ้านนะ
ตกใจครับ
แล้วก็ถามไทยเรื่องนี้แหละว่ามันยังไงยังไงเขาก็บอกวิธีการต่างๆมาให้ครบถ้วน
ครับ ครับวิธีการใช้ด้วย
ใช้ด้วย
นะครับแล้วก็ประกอบกับรายมานใช้มาก่อนแล้ว
ใช้มาก่อนแล้ว
ประทับใจก่อนแล้ว
ครับ
นะครับก็เลยแนะนำได้ถูกต้อง
ครับผม
นะครับวันนี้ก็เอามาใช้กับอะไรบ้างครับของพี่ประชา
ของผมใช้กับปาล์มน้ำมัน
ครับ
แล้วก็ยางพาราเป็นบางส่วน
ครับ ทำไว้เยอะไหมครับปาล์ม
ปาล์มก็ทำไว้ประมาณเกือบ 2,000 เนี่ย
2,000 ต้น
ครับ
นะครับโอ้โหเยอะนะ
พันต้น เยอะเยอะ
แล้วก็ยางพาราแล้วครับ
ยางพาราประมาณสัก1,800
โอ้นะฮะก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประจำครอบครัว
ครับ
ทั้งยางทั้งปาล์ม
ครับ
ถ้าสองอย่างนี้ได้ผลผลิตดีเศรษฐกิจในครอบครัวก็ดีด้วย
ก็ดีด้วย
ถ้าเกิดสองอย่างนี้ไม่ได้ดีก็
ก็ไม่ดีเหมือนกันแหละ
แต่พังนี้
ก็แย่เลย
ก็แย่ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ราคาด้วยเนาะนะครับช่วงนี้ราคาปาล์มเป็นไงบ้างครับ
ราคาปาล์มแย่เลยครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดีเลยไม่ค่อยเลย
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลย
ครับแล้วราคาอย่างไรถึงจะดีครับปาล์ม
ราคาให้มันอยู่สักประมาณ5 บาทพอดูได้
พอดูได้ ทางของคุณประชาเองเนี่ยนะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ O2 ของบริษัท O2 นะครับก็คือตัวเริ่มต้นก็คือใช้ครั้งแรกเลยเป็นตัวไหนครับ
ครับ
O2 อะไรฮะ
โอทูพาวเวอร์เจน
พาวเวอร์เจน
Power Gen เลยนะฮะตั้งแต่
พาวเวอร์เจน
Power Gen มาเลยใช่ไหมครับจนปัจจุบันนี้เป็นซู
มาเลย
เจอปี
เปอร์พรีเมียมแล้วได้ลองใช้ยังครับซูเปอร์พรีเมียม
ไม่ใช่ แล้วก็ใช้พรีเมียมมาก่อน
พรีเมียมมาด้วย
พรีเมียม
แล้วก็ซูเปอร์พรีเมียม
ได้มาซุปเปอร์พรีเมียม
คือล่าสุดเนี่ยนะครับ
ตัวล่าสุด
ก็คือใช้มานี่กี่ปีแล้วครับ
เกือบจะ3 ปีเลยครับ
เพราะนั้นถ้า3 ปีนี้พูดคุยกันได้แล้วเนาะเพราะว่าถ้าเกิดพืช
ครับ
ในตระกูลปาล์มเนี่ยมันเป็นพืช อายุยืน อายุของมันนี่กี่ปีฮะ
อายุตกโดยเฉลี่ยแล้วก็เอาลูกตัดลูกได้ประมาณ30 ปี
โอ้โหตั้งแต่ปลูก
ตั้งแต่ปลูกถึง30 ปี
ถึง30 ปี นี่คืออายุของมันนะฮะเพราะนั้นถือว่าเป็นไม้ยืนต้น
ครับ อายุมันก็เยอะกว่านั้นมันจะตัดไม่ได้ลำบาก
สูงจัด
มันสูง
เพราะนั้นก็ต้องเอาออกแล้วก็ปลูกใหม่
ปลูกใหม่
ครับผมเพราะนั้นถ้าไม้ยืนต้นอย่างเงี้ยเราจะมาวัดผลกันเพียงแค่ 3-4 เดือนให้รู้ผลนี่คงเป็นไปไม่ได้นะก็ต้องวัดกันเป็นปีๆนะผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่มาทดสอบมาทดลองใช้ต้องดูกันเป็นปีๆว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลว่าดีหรือไม่ได้ดีใช่ไหมครับคุณสุไลมาน
เป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
ครับเพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตัว O2 เนี่ยของพี่ประชานะครับและของคุณสุไลมานด้วยที่เคยใช้มาก่อน
ครับ
นะครับว่า ใช้อย่างไรและได้ผลกันอย่างไรนะครับกับปาล์มตอนนี้ที่เรายืนอยู่ในปาล์มอายุเท่าไหร่ครับ
23 จะ 24แล้ว
เนี่ยนะฮะ
ครับ
ใกล้จะถึงวาระแล้วสิ
ใกล้ถึงวาระแล้ว
<laughs> โอ้แล้วถ้าเกิดเอาออกแล้วจะเอาอะไรลงแทน
ยังคิดอยู่
ครับมันมี2ตัวเลือก
เราจะเลือก
ปาล์มกับยาง
ปาล์มกับยาง
สองอย่างใช่ไหม
สองอย่าง
แต่ปาล์มนี่รู้สึกว่า3 ปีก็เริ่มให้ผลผลิตใช่ไหมครับ
เริ่มให้ผลผลิตแล้ว
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ยางนี่กี่ปีฮะ
ยางมันต้อง7 ปีอย่างน้อย
7 ปีถึงจะเริ่มผลผลิตเพราะนั้นถ้าอยากได้ไวก็ต้องปาล์ม
นะ ต้องปาล์ม
ครับผมเพราะนั้นปาล์มตรงนี้20 กว่าปีเนี่ยนะครับปัญหาของปาล์มที่อายุ20 กว่าปีเนี่ยหลักๆเลยของเกษตรกรเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึง O2 นะหลักๆของเกษตรกรเนี่ยพบกับปัญหาอะไรบ้างครับ
มันปัญหาเหรอปัญหาเรื่องของต้นปาล์มมันไม่ค่อยมีหรอก
ครับความสูงเป็นปัญหากับเราไหม
มา ก็เป็นเหมือนกันราคาที่จ้างเขาตัดนี่ก็ต้องสูงขึ้น
อ๋อนี่คือต้นทุน
ต้นทุน
นะฮะก็คือถ้ายิ่งสูงคนตัดก็ยิ่ง เรียกราคาขึ้นมากขึ้นปกติเขาจ้างเขาตัดยังไงครับ
เอาแป้ง เรื่องอะไร
ปกติถ้ามันไม่สูงเท่าไหร่ ก็ประมาณสัก5 เมตร 6 เมตรนี่ก็ประมาณ300ต่อ1 ตัน
ตันละ300อ๋อ
300
ว่ากันเป็นตัน
ครับ
นั่นแหละ
แต่ถ้าอย่างเงี้ย
อย่างนี้ตกประมาณ500
โอ้โหขึ้นไปอีกเกือบเท่าตัว
ขึ้นไปอีกนั่นแหละ
นะนี่ไม่กี่เมตรครับความสูง
ความสูงก็ตกประมาณ14
ประมาณ
เมตรได้แล้ว
มันมากกว่า5 เมตรนะเนาะ14 เมตรโอ้โหสูงนะครับทำยังไงฮะ
สูง
ใช้
ใช้
ไม้
ใช้ด้าม
มันมี
คนขึ้นหรือยังไงฮะ
มันไม่ได้ขึ้นหรอกมันมีด้ามทางร้านก็ทำขายมา
สูง
สูง
ใช้ท่อ PVC หรือไงฮะ
ใช้ท่อ
มัน
ไม้
เหล็กตัดปาล์ม มันเป็นเขาทำมาเฉพาะเลย
เหล็กอลูมิเนียมเหล็กอลูมิเนียมอ่ะท่ออลูมิเนียมอ่ะ
อ๋อ ท่ออลูมิเนียมนะครับแล้วก็
อ่า
ชักแล้วดึงตรงนี้ก็ต้องมีฝีมือต้องมีคนมีความรู้
ใช่
มันก็ใช่
ถึงจะดึงได้เพราะว่าไอ้ทลายมันอยู่ในซอกกาบ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ต้องหาช่องลงให้ดี
นั่นแหละ
นะฮะถึงจะทำได้
คนทำประจำก็รู้แล้วเห็นก็รู้เลย
ว่าจะเอาช่องไหน
นั่นแหละ
นะครับเขามีฝีมืออยู่ทีนี้เอามาถึงเรื่องของ O2 ซิก็สูงขนาดเนี้ยนะฮะ O2 ให้ทางใบ ฉีดพ่น
ลำบาก
ลำบาก
แล้วถ้าเกิดฉีดพ่นจะฉีดกันยังไงครับสูงขนาดนี้10 กว่าเมตร
มันก็ฉีดลำบากมันฉีด
ไม่ได้
คิดไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้
เอาทำยังไงวิธีการให้
ก็ต้องเจาะท่อใส่รูนี่แหละเจาะรูใส่ท่อเลยแล้วก็ใส่ทางนั้นแหละ
เจาะท่อเลย เอาสว่านนี่เจาะต้นเลย
เจาะต้นเลย
ตัก เข้าไปเลยลึกไหมฮะลึกไหมเจาะ
อะไร ไม่ลึกประมาณ 19-20 เซนติเมตร
ประมาณไม้บรรทัด
ประมาณ
ประมาณ
5 นิ้ว
20 เซนติเมตรแค่นั้นเอง
ห้ายี่ ห้ายี่
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับรอบต้นวงต้นแล้วเหรอฮะว่าต้นใหญ่ๆก็ต้องเจาะลึกๆไม่ได้เกี่ยวเหรอฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว
เอาความลึก20 เซนเป็นมาตรฐาน
ประมาณ ครับ
15 เซน20 เซนเป็นมาตรฐาน
ครับผม
แล้วก็เอาท่อ PVC สั่งฝังไป
ฟังไป
แล้วก็ หยอดน้ำ
หยดน้ำหยด
นี่คือการให้ทางต้น
ครับ
เหมือนให้น้ำเกลือเลยเนาะ
ครับ
<laughs> ฝังทางต้นเอาแล้ววิธีการผสมวิธีการใส่ไปเพียวๆเลยหรือผสมน้ำไงก่อน
ผสมน้ำผสมน้ำ
ยังไงครับพี่ประชา
ผสมน้ำต่อเมื่อก่อนเนี่ยนะของโอทูพาวเวอร์เจนนั่น
ครับ
ประมาณ5 ซีซีหรือ4 ซีซีก็ได้ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
แต่มาตัวใหม่ไอ้ตัว
พรีเมียม
พรีเมียมตัวนี้ก็ประมาณ2 ซีซีก็พอต่อน้ำ20 ลิตร
โอ้โหลดลงมาอีกครึ่งนึง
ครับ
ก็ถือว่าประหยัดลงมาอีก
ประหยัดลงมาอีก
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ ใส่บ่อยขนาดไหนอะ
ใส่ ประมาณ1 เดือนใส่ครั้งก็ได้
ไอ้ท่อมันเนี่ยคือความลึก20 เซนเนี่ยกว้างขนาดเท่าไหร่ครับ
อ่านิ้วสองนิ้วสองวุ้นอ่ะ
นิ้วสอง
นิ้วครึ่งนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่ง
นะความขนาดของมันนิ้วครึ่ง
ครับ
ที่ใส่ลงไปลึก20 เซนมันใช้น้ำประมาณเท่าไหร่ครับ
น้ำประมาณสัก
ถึง100-200 ซีซีไหมครับ
ประมาณ100 ซีซี
100 ซีซีที่ผสมแล้วเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปก็ไปอย่างนั้นนะครับผสมอย่างอื่นอะไรอีกไหมฮะ
ร้อย ไปอย่างนั้นแหละ ผสมใส่ปุ๋ยเคมีนิดเดียว
ปุ๋ยเคมีนิดเดียว
ประมาณสักขีดหนึ่ง
ครับที่เราใส่ต้นปาล์มอยู่ประจำเนี่ยนะครับเอาแล้วมันไม่มีผลกับไอ้เนื้อเยื่อข้างในให้มันเน่ามันอะไรมันมีผลไหม
ครับ ไม่มีผลไม่มี
มันที่เห็นมาแล้วนี่ยังไม่มี
ทีนี้เจาะมากี่ปีแล้วครับ
ตรงนี้เจาะมาเกือบจะ3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วยังไม่มีผลอะไรนะฮะ
ไม่มีผลอะไร
แล้วตันแล้วท่อตันท่ออะไรมีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ตันใช่ไหมครับ
ไม่การ
ไม่มี
ก็ใส่ลงไปแล้ว มันก็ค่อยๆแห้งลงซึม
ครับ
ใช่ไหมครับน้ำที่ใส่ลงไปเนี่ย
น้ำก็แห้งๆลงแห้งลงไปแล้วก็ลงมา1 เดือน15 วันก็ได้ถ้าคนไม่ขี้เกียจนะ
ครับ ก็มากรอกใหม่
มากรอกใหม่
ครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเนี่ย
ไม่ได้ยากหรอก
ก็แค่เอามากรอกเฉยๆเนี่ยนะโอ้
ประหยัดต้นทุนลดต้นทุนไว้
ครับ ครับ สมัยก่อนเอามาพูดกันถ้าเราไม่ได้ใช้วิธีเจาะ สมัยก่อนต้องไม่เจาะอยู่แล้วคงไม่เจาะอยู่แล้วใช่ไหมฮะเราใช้วิธีแบบไหนครับที่เราให้
ไม่เจาะอยู่แล้ว ก็หว่านปุ๋ยโคนต้นเลยทางดินเลย
ทางดิน ก็ หว่านมีการพรวนมีการอะไรไหมฮะ
ไม่พวนหวานอย่างเดียวหวานอย่างนี้เลย
หว่านอย่างนี้เลย จะกินไม่กินก็ไม่รู้
ไม่รู้
ก็หว่านอย่างเดียว
หวานอย่างเดียว
ก็ลองรอความชื้นของอากาศกับน้ำท่าด้วยใช่ไหมครับแล้วถ้าที่มันเป็นทางที่ลาดๆอย่างนี้ล่ะ
ก็หวานเหมือนกันเลย
แล้วถ้าฝนมันตกมา
ดอกก็พาไป
<laughs> เป็นไงฮะ
เอาดูดีๆหน่อยนะ
ไม่ ดู ดีหน่อยเกษตรกรนี่ต้องเป็นนักอะไรอะหมอดูด้วยนะคำนวณให้ดีนะฝนจะตกไม่ตกใช่ไหมฮะเป็นนักพยากรณ์ด้วยถ้าตกหนักๆขึ้นมาฝนตกหนักๆขึ้นมาถ้าเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย
เข้าไปกับน้ำหมด
ไหลลงไปตามร่องตามรินเนี่ยนะครับเสียหายเหนื่อยก็เหนื่อย
หมดเลย
ใช่ไหมฮะบางทีอย่างต้นนี้ใส่เยอะไหมครับ
ประมาณ3 กิโลประมาณขนาดนี้
เรียบร้อย3 กิโลถ้าเกิดฝนตกมานะฮะ
ตอนละ3 เดือน
ครับ
3 เดือน3 กิโล
ครับเพราะเราไม่ได้มีการขุด
มันไม่
ไม่ได้มีการพรวนไม่ได้มีการฝังใช่ไหมฮะเราหว่านอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
หวานอย่างนี้เลย
โอ้โหนี่ก็แข่งกับไอ้ต้นหญ้าต้นอะไรเลยสิ
ไม่เป็นไรหรอกมันก็ตายไปบ้างกินไปบ้างอย่างนั้นเนี่ย
นะ ก็สรุปว่า ไอ้ส่วนที่ได้กี่เปอร์เซ็นต์เราก็ไม่รู้ จริงไหมครับ
ใช่
แต่ว่าไอ้วิธีการเจาะนี่คือ 100%
100%
ให้เท่าไหร่ก็คือลงไปเท่านั้น
ครับ
ไม่มีการจะออกไปข้างนอกเพราะว่าดูดขึ้น
ตามลำต้น
ตามลำต้นไปโดยตรงเลยเหมือนกันให้น้ำเกลือเลยใช่ไหมครับโอ้แล้วผลที่มันออกมา ที่สิ่งที่ได้รับที่เห็นเลยครับ
ที่เห็นลูกทลายมันก็ใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็ลูกตึงทุกเม็ด
ครับ
น้ำหนักดี
ครับ
ถ้าสมมติว่า10 ลายเท่ากันกับจอกับไม่จอนะน้ำหนักทางจอที่จะดีกว่า
จะดีกว่าโอ้โห และอีกอย่าง ที่ว่า
มัน
ประหยัดต้นทุนใช่ไหม
ประหยัดต้นทุน
อย่างว่า 100% นะฮะก็คือลงไปในนั้นอย่างเดียวเลย
ครับ
เห็นเลยว่าได้จริงๆนะ ปกติแล้วถ้าเราใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยที่เราหว่านอยู่เนี่ยทางดินเนี่ย ประมาณกี่วันหรือกี่เดือนถึงใส่ครั้งนึงครับ
3 บ้าง 4 บ้างไม่แน่นอน
3 เดือน 4 เดือน
ประมา
ให้ทางดินครั้งนึง
ณ
ครั้งนึงเนี่ยที่ให้เนี่ยต้นละประมาณ3 กิโล
3 กิโล
แล้วกี่ต้นนะที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ ไว้เนี่ย
อ๋อที่ปลูกไว้ประมาณเกือบ 2,000 แหละ
<laughs> ท่านผู้ชมครับ 2,000 คูณ3 กิโลเข้าไปใช่ไหมฮะ3 2 6กี่ตันนะ6 ตันใช่ไหม6 ตันดิใช่ไหม
ก็ใช่แหละ
ฮะ6 ตันที่จะต้องใส่ลงไปนะแต่พอหลังจากมาเจาะเนี่ย การให้ปุ๋ยเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ครับ
มันเหลือ
ต้นนึงประมาณกี่ถึงกิโลไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ต้นประมาณกี่กรัมครับ
ประมาณสัก2 ขีดโดยเฉลี่ย
<laughs> จาก3 กิโลเหลือ2 ขีด
อ่า
เมื่อหนึ่งกลับบ้าน ก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป
โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ โอ้โห อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ
เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกา สารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
กล่องกล่องกล่อง
จากเดิมเลยเคยใส่3กิโล
ครับ
แต่ตอนนี้เหลือแค่2ขีด
2 ขีด
โอ้โหนี่มันประหยัดลงไปเยอะเลยนะ ถือว่าประหยัดในส่วนนี้ก็คือกี่เท่าอ่ะ10ขีดเป็น1กิโลประหยัดลงไปโอ้โหเยอะมากๆเลยนะ
พูดให้ว่า10 ต้นได้1 กิโล
ครับ
ใส่ตาม10 ต้นได้1 กิโล
โอ้โหน้อยมากเลยเนาะ
ครับ
ถือว่านี่คือลดต้นทุนโดยตรงเลยเอาแล้วทีนี้เรื่องของการเจาะเนี่ยมันมีต้นทุนในการเจาะสูงไหมต่อต้นต่อต้นต่อท่อต่ออะไรเนี่ยฮะต้นทุนในการเจาะครั้งแรกเลยเนี่ย
มันถ้าไปเจาะ ถ้าจ้างเขาก็ประมาณ60 บาทก็
ต่อหนึ่งรู
ต่อหนึ่งรู
ต่อหนึ่งต้น
ต่อหนึ่งต้น
ไอ้ต้นนึงเจาะหลายรูได้ไหม
เจาะหลายรูก็ได้แต่ว่า
แต่มันเปลืองเวลาดิทำงาน
อ๋อรูเดียวก็พอ
รูเดียว
พอ
ไม่ต่างกัน
ก็พอ
ไม่
ระหว่าง 4-5 รูต่อต้นกับรูเดียวเนี่ย
ครับ
ไม่ต่างกันเหมือนกันเพราะนั้นจะไปเจาะเยอะทำไม
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมเยอะก็ยิ่งใจเยอะปุ๋ยเยอะด้วยเนาะหลายรูเนาะ แล้วมันก็แผ่กระจายไปทั่วทั้งต้น
ครับ
นะครับ5กี่บาทนะเมื่อกี้ว่ากี่บาทนะ
ต้นละ
จ้างเจาะ
ต้นเจาะต้นละ60
60 บาท
ครับ
แล้วอย่างของพี่ประชาเองเนี่ย เจาะเอง หรือ
เจาะเอง
2,000 ต้นนี่เจาะเองเลย
เจาะเอง